สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะในการเลี้ยงดูอโกนิมาให้โตเร็วนะคะ ใบที่ออกใหม่เนี่ยใหญ่ยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ จะเห็นว่าที่เราเลี้ยงเนี่ยแทงหลอดบ่อยมากๆ แล้วก็ใบที่ออกมาเนี่ยก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ และปัจจัยที่ทำให้เขาโตเร็วนะก็มีอยู่สามปัจจัยด้วยกันค่ะ อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ คือการเปลี่ยนกระถางให้เขาค่ะ และที่เห็นตัวนี้นะคะก็คืออโกนิมารับเงินรับทองค่ะ จุดเด่นของต้นนี้นะคะ ก็คือเวลาเขาแตกใบมาใหม่เนี่ยสีเขาจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ และพอใบเริ่มแก่เนี่ยก็จะเป็นสีชมพูเข้มขึ้นและก็เข้มขึ้นค่ะ ก็คือเหมือนว่าต้นหนึ่งนะคะจะมีถึงสามสีเลยค่ะ สำหรับการเลี้ยงให้เขาโตขึ้นนะคะ ก็คือเราจะทำการเปลี่ยนกระถาง ถ้ากระถางเขาเล็กเนี่ยเราก็จะทำการเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ให้ใหญ่ขึ้นแบบนี้ต้นเขาก็จะโตขึ้นแล้วก็แตกหน่อเยอะขึ้นด้วยค่ะ และวัสดุปลูกนะคะ ก็เน้นให้มีความโปร่งระบายน้ำได้ดีค่ะ เราใช้กาบมะพร้าวสับนะคะ โปะไว้ข้างบนเพื่อรักษาความชื้นด้วยค่ะ และแสงนะคะก็มีความสำคัญมากๆเลยแสงเนี่ยต้องให้ได้รับแสงอย่างทั่วถึงนะคะ อันนี้เราก็อยู่ภายใต้สแลนนะคะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ก็คือสามารถอยู่ได้ค่ะ เพื่อที่ให้เขาได้รับแสงยิ่งแสงดีนะคะ เขาก็จะต้นตรงสวยแล้วก็สีสันเนี่ยก็จะสวยงามด้วยค่ะ และอีกสูตรสำหรับการบำรุงนะคะ ก็คือการรดน้ำค่ะ เดี๋ยวมาดูสูตรที่เรามาบอกวันนี้กันค่ะและนอกจากเราจะทำการเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อเขาจะได้โตขึ้นแบบนี้นะ เราก็ต้องมีสูตรในการรดน้ำบำรุงให้รากเขาเจริญเติบโตด้วยค่ะ วิธีนี้นะคะ เราใช้แล้วก็รู้สึกว่าเขาแตกหลอดไวแล้วก็ใบที่ออกมาเนี่ยใหญ่ขึ้นตลอดเลยนะคะ สูตรนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้บ่อยนะ เราใช้แค่อาทิตย์ละครั้งเองค่ะ สำหรับอย่างแรกที่เราใส่ลงไปนะคะ ก็คือนมค่ะ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นนมจืดนะคะ สำหรับไม้ใบนะคะ เราจะใช้นมจืดในการบำรุงค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยปรับปรุงคุณภาพดินให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีธาตุอาหารต่างๆ ที่พืชของเราเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ทันทีเลยค่ะ เราจะใส่นมจืดลงไปนะคะ น้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าลิตรนะคะ เราใส่นมจืดห้าช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า แค่นี้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ อย่างที่สอง เราจะตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ก็คือยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่มีวิตามิน บี ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเร่งรากนะคะ และทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยสดชื่นแตกหลอดแตกหน่อเร็วมากๆเลยค่ะ ดาวใส่ไปเลยนะคะ ห้าช้อนชาค่ะ แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ค่ะ คนต่อเลยนะคะ อย่างต่อไปนะคะที่เราจะใช้ก็คือที่เรามีอยู่แล้วนี่ค่ะ ผงชูรสนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยเร่งรากเหมือนกัน ทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยโตเร็วมากๆเลยนะคะ เราจะใส่ไปที่ หนึ่งช้อนชาแค่นี้พอค่ะสำหรับผงชูรสนะคะ และยังไม่หมดค่ะสูตรนี้นะคะ ดาวเพิ่มเติมคือไข่ด้วยค่ะ ตัวไข่เนี่ย ท่านผู้ชมไม่ต้องไปเอาเบอร์ใหญ่ราคาแพงนะคะ เอาแค่เบอร์เล็กๆก็พอค่ะ เพราะเราไม่ได้ใช้เยอะนะ ใส่แค่ว่าเราเพิ่มโปรตีนเพิ่มวิตามินนะคะ ให้กับต้นไม้ของเราค่ะ เราใส่ไปหนึ่งลูกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คนคนคนให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ ตีไข่ให้แตกๆเลยนะคะ แบบนี้ ทีนี้เราก็จะใส่ลงไป แต่ถ้าช่วงไหนนะคะ ราคาไข่แพงมากๆเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่ว่าบ้านเราเนี่ยคือเรามีเลี้ยงไก่อยู่แล้วนะคะ ก็เลยมีไข่พอที่จะเอามาบำรุงต้นไม้แบบนี้ด้วยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เอาน้ำขึ้นมานิดนึงค่ะ อันนี้เราก็จะเอาใจสำหรับคนที่บอกว่าชอบมีพวกมดต่างๆนะคะ เวลาทำสูตรแบบนี้ที่ไรเนี่ยมดค่อยจะมาทุกทีนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ช่วยนะคะ นี่ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นกาแฟนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ เอามาใช้เลย
อันนี้เราใช้เป็นกาแฟธรรมดาเลยนะคะ ไม่ได้เป็นแบบ three in one นะ
อันนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นผงกาแฟ หนึ่งช้อนชาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในน้ำน้อยๆแบบนี้ก่อนเพื่อที่จะได้ละลายได้ดี แรกๆเราเคยคิดว่าต้องใช้น้ำร้อนละลายนะคะ แต่พอลองลองเอามาใช้น้ำธรรมดาละลายเขาก็ละลายเหมือนกันนะแบบนี้ ทีนี้เราก็ไม่ต้องใช้น้ำร้อนแล้วค่ะ ใช้น้ำธรรมดานี่แหละละลายเลยค่ะแบบนี้นะคะ ผสมลงไปแล้วก็ คนทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็สามารถเอาไปรดต้นไม้ของเราได้แล้วค่ะ สำหรับการรดอโกนิมานะคะ วิธีการรดเนี่ย สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ ก็คือเราจะรดแบบว่าไม่ได้ใช้บัวนะ ลดลงไปสำหรับการรดนะคะ ท่านผู้ชมบอกแต่โอ้โหบางคนเนี่ยรดจนไหลไปถึงในตอนไหนไม่ต้องนะคะ เสียดายของค่ะ ก็คือรดแค่เนี้ย แค่นี้พอนะคะ ก็คือให้แค่แบบว่าน้ำไหลลงมานิดๆ แค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องถึงกับแบบว่าไหลไปไหนตอนไหนนะคะ เพราะว่าต้นไม้ของเราเนี่ยจะใช้ แค่อยู่ในกระถางเอง เนี่ยแค่นี้ค่ะ เนี่ย เวลามันไหลเนี่ยเราก็ให้รดต้นข้างล่างไปเลยนะคะ แบบนี้ จะได้ช่วยประหยัดด้วยค่ะ เพราะว่าวัสดุปลูกอโกนิมาเนี่ยจะต้องมีความโปร่งนะคะ เนี่ย ต้องมีความโปร่ง ระบายน้ำได้ดีค่ะ เนี่ยเวลารดเราก็จะไหลทันทีแบบนี้นะคะ แล้วก็บางคนบอกว่าถามเรามาเยอะนะว่ารดน้ำทุกวันไหมอโกนิมานะคะ ไม่ต้องรดน้ำทุกวันค่ะ รดน้ำสักอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ หรือว่าวันเว้นวันได้นะคะ เขาไม่ได้แบบว่าเป็นไม้ที่ อวบน้ำต้องรดน้ำทุกวันแบบนั้นนะคะ เนี่ยค่อยๆหยอดไปค่ะนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นอัญมณีสามสี ตัวนี้ก็คือเขาจะแบบว่า แตกใบเนี่ยช้ามาก นี่ก็เพิ่งแตกใหม่มานะคะ นี่ยังเป็นสียังไม่ไม่จัดยังไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวก็จะจัดเองค่ะ เขาจะแตกใบช้ามากนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องบำรุงให้เขาหาอาหารได้อย่างเต็มที่นะคะ เนี่ยใส่ลงไปลดลงไปนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรเข้มข้นค่ะ สามารถใช้รดไม้ใบได้ทุกชนิดเลยนะคะ และสำหรับการรดนะคะ
และ
ก็บอกแล้วว่าอาทิตย์ละครั้งก็พอค่ะ บางคนบอกว่า ใส่ปุ๋ยแบบว่าอยากจะใส่ทุกวันเลย เขาจะได้โตเร็วจริงๆ ต้นไม้ก็มีขีดจำกัดของเขานะคะ ก็คือเราไม่ต้องถึงขนาดว่าต้องให้ต้องเติมเขาทุกวันนะคะ ต้นไม้ก็แบบว่าเหมือนคนละค่ะ ถ้ามากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ต้องพอดีพอดีค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกไม้ใบต่างๆ อย่างตระกูลออมเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ ยิ่งรดเนี่ยใบก็ใหญ่ด้วยค่ะ แต่ว่าบอกแล้วนะว่าไม่ใช่ว่ารดหรือว่าให้ปุ๋ยทุกวันค่ะ เราจะต้องมีกำหนดระยะเวลานะคะ ในการให้ปุ๋ยหรือการบำรุงด้วยค่ะ และสูตรนี้นะคะ เราก็ใช้รดอยู่แค่อาทิตย์ละครั้งเองค่ะ หรือว่าถ้า เราสะดวกสูตรไหนนะคะ เราก็ใช้สลับกันไปได้ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกวิธีการนะคะ ในการเลี้ยงดูอโกนิมาให้สวยงามแล้วก็โตเร็วทั้งปี ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ